ย่างเนื้อแห้งนะคะ ย่างเนื้อแห้งด้วยจ้าไฟอ่อนๆทำไฟอ่อนๆนะคะ ถ้าไฟแรงมันจะไหม้ ไฟอ่อนๆแล้วพร้อมให้มันสุก สุกมันก็จะเหลืองๆพร้อมเสิร์ฟจ้า ย่างเนื้อไฟอ่อนๆนะจ๊ะพี่น้อง ต้องทำไฟแรงถ้าไฟแรงมันจะไหม้ก่อนสุก ทำไฟอ่อนๆไฟไม่ต้องแรงมากค่ะ เพราะเนื้อมันตากแห้งมันแดดเดี่ยวมาแล้ว จะประมาณนี้นะคะ ถ้ามันสุกแล้วมันก็จะเหลืองค่ะพี่น้องสุกแล้วมันก็จะเหลืองน่ากินค่ะ เริ่มสุกแล้วค่ะ เริ่มหดตัวเริ่มจะสุกแล้วนะคะ กลับบ่อยๆไฟจะได้ไม่ไหม้นะคะ อ่าถ้าอยากกินก็มาเด้อจ้าเด้อย่างเนื้อแซ่บๆฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า